สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ฝนตกแห้งครับพี่น้องครับ ก็เลยได้มาพากย์เสียงที่หลังครับ มื้อนี้ อยู่ห้องว่างๆครับก็ทำงานออเดอร์ครับมื้อนี้ทำงานออเดอร์ นี่ครับ มื้อนี้เฮ็ด สร้อยพระสร้อยห้อยวัตถุมงคล แบบ ห่วงเดียวครับห่วงเดียวแบบปรับได้รูดได้ครับมื้อนี้ก็นั่งเฮ็ดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เหมือนเขากักโตไว้ในโตครับเพราะว่าตลาดนัดบางตลาดก็ปิดครับพี่น้อง ตลาดนัดปิดเยอะเลยกะออกขายบ่ค่อยได้ปานใด คนกะอยากเงียบๆอยู่ครับแต่ว่าก็โชคดีอย่างหนึ่งคือมีออเดอร์นี่ผมกะ ถักเป็นห่วงเตรียมไว้ครับถักเป็นห่วงเตรียมไว้เลยร้อยไว้ครับ คือเอาห่วงมาห้อย เอาเชือกอันเทียนมาห้อยคุณอะของเตรียมไว้เลยครับ ลูกค้าคนไหนจะสั่งก็ได้เลยครับได้ทันทีเลย บ่ต้องห่วง ออเดอร์มาเต็มที่ นี่ครับตัดเสือกไว้ครับตัดเสือกไว้ กันเขาอยากเฮ็ดให้เร็วเขาก็ต้องเฮ็ดเป็นจังซี่ครับตัดเป็นชุดๆไว้เฮ็ดเป็นชุดๆไว้ แล้ว ห่วงเขาก็ เอาเชือกเทียนมาพันไว้ สิได้เฮ็ดได้เร็วขึ้นครับสำหรับออเดอร์ ที่รับมา นี่ครับวิธีเฮ็ดของผม ก็ใส่ห่วงไว้จังซี่ก่อนครับนี่ ใส่ห่วงไว้ มัด หาจุดกึ่งกลางพี่น้องหาจุดกึ่งกลาง หาจุดกึ่งกลางให้ได้ก่อนนั่น ก็นั่งห้อย นั่งห้อยห่วงมันไว้เลยครับไปหลายๆบาดเขาจะไปถักเทียเดียว นี่มันจะได้หลายเส้นพร้อมกันบางครั้งเขาลูกค้าสั่งมาเป็นร้อยๆเส้นเขาก็ต้องเฮ็ดให้ได้ให้ทันเด้อครับ นี่ครับวิธีการครับ มื้อนี้ฝนตกแห้งอีหลีพี่น้องฝนตกแห้งดังแห้งนี่นี่ที่ผมกำลังพากย์เสียงอยู่นี่กะ ฝนก็กำลังไปปล่อยอยู่ครับได้ยินเสียงบ่ครับ อาจจะ เสียงบ่ชัดเด้อมีมีสายฝนโปรยปลายลงมาครับพี่น้อง นี่ เฮ็ดไว้ถ้ามันบ่จุดกึ่งกลางเฮาก็หูดหาเอา เพราะว่าท่านทักไปแล้วแต่มันบ่กึ่งกลางมันก็สิบ่สวยครับพี่น้อง สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยู่ว่างๆตอนนี้กำลังว่างงานหรือว่ากำลังตกงานอยู่กะ มาหัดมาเฮ็ดได้เด้อครับผมเพื่อ เสริมรายได้ ช่วงว่างงานบ่ว่าสิอยู่ต่างจังหวัดเฮาก็เฮ็ดไว้ได้ครับ อันสินค้าพวกนี้เฮาขายบ่แพงเฮาเฮ็ดเองเฮาก็พออยู่ได้ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสิร่ำสิรวยดอกแต่ว่ามันก็ ขายได้ครับตราบใดที่ เมืองไทยเรายังนับถือพุทธและก็มีพระเครื่องจั่งใดเฮาก็ได้เขาเจ้าก็ซื้อเฮาอยู่แล้วครับ หรือว่าเราจะทำให้ใส่เองหรือว่าแจกให้ญาติพี่น้องนี่ครับ มันเฮ็ดง่ายๆครับผม หรือว่าคนไหนอยากรับไปขายขี้เกียจทำเองก็โทรมาได้เด้อ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สาม ผมก็สิส่งให้ครับหมายถึงว่าโอ้ขี้ข้านมานั่งเฮ็ดปวดหลังปวดแอว อยากได้สินค้า พอยยศไปขายก็ติดต่อมาได้เลยครับ โอ้ยเสียงดังในเด้อพี่น้องฝนตกแห้งได้ตอนนี้ครับในกรุงเทพฝนตกแห้งนี่ครับผมก็เฮ็ดกล่องไว้จังซี่แหละครับ เฮ็ดไว้มัดนี่ครับ เฮ็ดห่วงพันเอาเสือกพันน่ะเอาเสือกพันห่วงอัน ห่วงที่กลมๆไว้นะครับเนี่ยครับเฮ็ดเตรียมไว้จังซี่ครับแล้วก็มามัดใส่กับ หัวเนี่ย นี่แบบนี้ครับนี่ พันไว้ให้เรียบร้อยก่อนมันจังไววิธีการ กันอยากเฮ็ดไวๆหว่า เพราะว่าเขาก็มามัดใส่นี่เลยนี่นี่ใส่กึ่งกลางของเสือกเมื่อนี้ผมใส่เสือกเบอร์สี่เด้อพี่น้องเบอร์สี่ค่อนข้างใหญ่ครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งมาครับเป็นเป็นงานสั่งออเดอร์ครับนี่ก็มัดแค่นี้พี่น้องมัดให้มันกึ่งกลาง มัดแล้วต่อไปก็สิไปถักแค่นั้นล่ะงานพวกนี้ก็เฮ็ดง่ายครับ ราคาส่งผมก็ส่งเส้นละสิบบาทครับทางห่วงเดียวแบบพับได้รูดได้ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากได้ไปขายอยากได้เป็น อยากได้ไปแจกหรือตั้งใดกะโทรมาได้เด้อครับผม ก็อยากให้ประมาณนั้นยี่สิบสามสิบเซนขึ้นไปแล้วครับจังสีทรงอันหน่อยหลายกับบ่คุ้มค่าส่งครับเพราะว่าผมส่งเส้นละสิบบาทเองครับเส้นละสิบบาทหรือไผสิเฮ็ดเองก็เบิ่งตามตัวอย่างได้ครับนี่ครับ มัดธรรมดา เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งครับไผอยากเฮ็ดเองก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดเบิ่ง เสียงฝนกับโปรยปลายนี่เนี่ยความยาวครับความยาวของเชือกกับประมาณนี้ครับนี่นี่นี่ นี่เดี๋ยวจะวัดให้เบิ่งครับ นี่ละประมาณนี้ละ นี่ แบบปรับได้รูดได้ได้ครับแบบนี้ เนี่ยแล้วก็เฮ็ดกึ่งกลาง หาจุดกึ่งกลางใส่ห่วงง่ายๆครับพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิง ผู้ใดข้านเฮ็ดกระโทรมาเลยเด้อ ยี่สิบสามสิบเซนขึ้นไปส่งให้ฮอดบ้านโลดไม่ต้องย่าน ทำจริงส่งจริง นี่มัดเข้าไปพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมือมือนึงผมก็นั่งเฮ็ดนี่แหละครับออเดอร์ให้ลูกค้า พอได้ใส่อยู่พี่น้องสั่งรายได้ได้อยู่ อันนี้ อยู่บ้านอยู่หยังเฮาอยู่ว่างๆก็นั่งเฮ็ดได้ครับ เอาเชือกเอาหยังมาลองเฮ็ดเบิง มาลองฝึกลองฝนครับอาจสิเป็นรายได้เสริม หลังทำไร่ทำนาหรือว่าเฮา หลังกรีดยางเฮาว่างๆกลางคืนก็มานั่งเฮ็ดได้ครับพี่น้อง โพสต์ลงขายได้ครับ ก็มีเพื่อนๆที่เพิ่นอยากได้ บางคนเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็บ่เฮ็ดครับเพราะว่า เพิ่นมีภารกิจหลายอย่างลางเที่ยเพิ่นก็ไป เปิดร้านอัดกรอบพระจั่งซี้เพิ่นก็สั่งดีดีครับร้านอัดกรอบพระเพิ่นก็สั่งเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดนั่นล่ะว่าง่ายๆเพิ่นก็มาสั่งเฮาเฮาก็มีออเดอร์นั่น นี่ครับ มัดไปจังซี่ล่ะครับมัดไปหลายๆนี่ครับมัดไว้มัดไว้ จังมัดถักเที่ยเดียววัดพี่น้อง หลังจากเขามัดไอ้ห่วงไว้ หลังจากนั้นก็มาขึงให้ตึงพี่น้องขึงให้ตึงนี่ครับเฮ็ดให้เบิ่งใกล้ๆแล้วก็เอาเสือกมาถักทับห่วงที่เขามัด จุดกึ่งกลางไว้ นี่มื้อนี้ผมสิใส่ดำล้วนนะครับผู้ใดอยากได้สีอื่นก็สลับเอาเด้อพี่น้องนั่นมัดเขาจังสีซื่อๆง่ายง่าย แต่ว่าสันคานเฮ็ดกะโทรมาได้มาสั่งเอา สามสิบสี่สิบเซน กะสิส่งไปให้ฮอดบ้านฮอดซองเที่ยอยากเอาไปขายเที่ยว่าโอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ดดอกพอดี อยากเอาไปขายตามตลาดนัด แต่ว่าช่วงนี้ก็ลำบากกันแหน่จักหน่อยพี่น้องโควิดเนาะ กะจ้างมันเฮาก็เฮ็ด ถิ่มไว้ จักมื้อหนึ่งโควิดมันมันหายไปแต่เฮาบ่ตายก่อนเด้อครับเฮาก็ต้องได้ขายเฮ็ดไว้โลดนั่นนี่ครับมัดเป็นสิซื่อๆครับ ดึงไปเรื่อยๆเฮาก็เฮ็ดเล่นไป ปวดหลังปวดแอวก็นอนพักก่อนนี่ครับ ถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ตอนนี้ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ยอาจสิเสียงอันดังแหน่จักหน่อย ฟ้าฝนมาตอนนี้ก็ได้ ได้ซุ่มได้เย็นอยู่ดอกฮ้อนอยู่เบิดมือเบิดค่ำ นี่ ถักไป ลายนี้ นาน ลำบากอยู่ครับพี่น้องช่วงนี้โควิดแต่ก่อนออเดอร์หลายเด้ครับออเดอร์หลายพอโควิดมากก็อยากเบาๆบางๆลงแต่ว่าผมก็เฮ็ดเก็บไว้ถิ่มไว้ครับนี่สอดเข้าไปเลยสอดเข้าไปในห่วงเพื่อความแน่นหนาครับ นี่ดึงให้มันกระชับดึงให้แน่นๆเลยนั่น มันก็สิหัดห่วงให้อยู่ อีกเส้นหนึ่งก็สอดเข้าในห่วงนั่นสอดเข้าในห่วง เดี๋ยวเฮ็ดไว้โอ้ยมันสอดยากเนาะ นี่ จับมาดึงบาดดึงให้ตึงปึ๊กนะไปเลยยิ่งเง่าบาดนี่ให้มันซ้ำกันกับข้างนี้ครับพี่น้อง ซ้ำกันกับข้างนี้เขากะ ตัดกะไฟแช็กล้นเชือกพวกนี้ต้องไฟแช็กล้นอย่างเดียวครับ ถึงสิอยู่นั่น ดึงให้แน่นครับรับรองแข็งแรงทนทานครับ ราคาส่งก็สิบบาทเท่านั้นนะครับไม่แพงเลย กว่าจะได้แต่ละเส้นก็เหงื่องำหำย้อย <laughs> อย่าหำย้อยเลยนะครับ อยากเฮ็ดเองก็บ่เป็นอย่างครับบ่ห่วงวิชาครับ ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องสำหรับคนมีความพยายามอยากเฮ็ดขาย นี่ครับ ไปสร้างสรรค์ฝีมือเอา ต่อไปแต่บ่มีคนเฮ็ดมีแต่คนซื้อมันก็สิบ่มีผู้อนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไปหัดเฮ็ดกันนั่นเห็นบ่แข็งแรงปึ๊กปึ๊กปึ๊ก หอยบ่มีหลุดบาดนี้ นั่น หลังจากซ้ำกันแล้วก็ไฟแช็กล้นครับ ตัดไฟแช็กล้นนี่ครับไฟแช็กล้นแล้วก็ออกมาเบิ่งงานก็ สวยขึ้นครับ นี่เอาก็มาเบิ่งปลายมันนี่นี่นี่ปลายสองฝั่งนี่ จับปลายสองฝั่งนี่แล้วก็ มาตัดเอาเชือกเทียนความยาวพอสมควรครับตัดกะเอา อย่างละเส้นครับเพราะว่าเขาสิไปมัดสองฝั่ง ไอ้สร้อยแบบนี้เฮ็ดให้เบิ่งบ่อยอยู่ครับแต่ว่าก็เฮ็ดไว้สำหรับเพื่อนๆที่อยาก ลองเฮ็ดเองนี่ครับมามัดตรงปลายมันนะครับมัดตรงปลายมัดตรงปลายเชือกทั้งสองฝั่ง เสียงดังในเด้อพี่น้องเออฝนตกคุณน่ะดังจากจากอยู่คุณได้ยินบ่น้อหมู่เจ้า ฝนตกแรงมากเลย ฟ้าฝนกำลังเข้ามาครับพี่น้อง นั่นมัดสองฝั่งแล้ว นั่นมาเกี่ยวใส่กันคนละฝั่งสินะนั่นสิเฮ็ดแบบพับได้รูดได้นี่นี่เอาปลายอีกข้างหนึ่งมามัดใส่ข้างหนึ่งนะ มัดให้มันอยู่มันติเลื่อนได้รุ่นนี้ มัดแล้วก็พันให้มันแน่นครับรับรองแน่นหนา มัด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  พันให้ดูสวยงามด้วย เอ็ดให้แน่นหนาแล้วก็เบิ้งเรียบร้อยให้สวยงามน้ำครับ ปืด นั่น พันไปอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นหนา นานบาดนี้ ไฟแช็กลนท่อนตัว นั่นไฟแช็กลน วางเพิ่งประจำนี่ ทางนี้ก็คือกัน ตัดออกไปเช็ครน นี่ มองปลายเนี่ยเขาก็ตัดเลยครับพี่น้องตัดให้เข้าไปนี่เขาก็สิฟูๆสิเขาก็สิล้นไฟได้บาน ล้นไฟเขาก็บีบเห็นไปติดกับเสือกเสือกเทียนนะครับนั่นมันติดกันเลยนี่เห็นเนาะมันติดกันอยู่ชิงนิ่งเลยบานนี่นั่นเหมือนกาวหยอดเลยนะ ยิ่งก็กาวหยอดอีกคุณเห็นว่าติดกันบ่มีหลุด แล้วก็ลูดได้นั่นเห็นว่ามันลูดได้ฝั่งนั่นก็เฮ็ดคือกันบานนี้ ก็ไปเฮ็ดอีกฝั่งหนึ่งคือกันเฮ็ดคือเก่าล่ะ นั่นล่ะ ดาวใช่เลย ปากนาน ดึงให้มันแน่น เฮ็ดคือเก่าคือฟังมังหันละแล้วก็ล้นไฟ นั่น นั่นก็ตัดก็เป็นอันเรียบร้อยได้แล้วหนึ่งเส้น นะ นั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจอยากทำเองก็ทำไปขี้เกียจทำก็โทรมาเลย ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สาม ส่งเส้นละสิบบาท แต่ต้อง ยี่สิบสามสิบ เส้นขึ้นไปเด้อ อย่าสั่งหน่อยไรพี่น้อง <laughs> การส่งให้ <laughs> นั่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บนานเรียบร้อยก็สิรูดได้ รูดได้ รูดได้ เอามาบาทนี่สิบอกวิธีใส่ให้เบิ่งทางคนเพิ่นว่าใส่แนวใดละบาทมันก็สิเข้าหัวได้ว่าซั่นโอ้ย นี่เขาดึงจังซี่ก่อน นี่ตอนผมไปขายลูกค้าก็มาถามเอาสั่นบัดนี้สิใส่คว้าได้ตีว่าซั่นโอ้ยนั่นเด้เขาก็ลูดออก แล้วก็มาหูดลงเจ้าเสียวสั่นก็จำข้อลิบก็ได้ นี่เจ้าเสียวจำข้อจังซี่ก็ได้เนี่ย บางคนเพิ่นมักบักติดข้อนี่แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ห้อยพระมองนี้ นี่ บาดเขาอยากเอาออกเขาก็ดึงขึ้นทื่นขึ้นบ่มีหลุดนั่นอยากเอามันยาวก็ได้ เห็นจังไดรอบ่ <laughs> นั่นครับ เล่นสีก็ได้ครับเสือกพวกนี้ครับเขาอยากเล่นเป็นสีสันสีนั่นสีนี่ นี่เสียวออกเขาก็ดึงออก ให้มันกว้างออกแล้วก็หูดออกนาน เป็นอันเสร็จ เฮ็ดเป็นอยู่ตัว มันไปดึงหัดข้อจากวางตายคอรอนี่ครับ มื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะ ไปลองเบิง เฮ็ดบ่เป็นก็โทรมาได้ สั่งได้ครับ